คุณใช้สินค้าเหล่านี้หรือไม่ คุณได้อะไรจากการซื้อสินค้า กับห้างสรรพสินค้าโมเดิร์นเทรดหรือร้านสะดวกซื้อเหล่านี้ บางคนอาจจะบอกว่าได้คูปองส่วนลด คูปองส่วนลด เหล่านี้คือสิ่งที่คุณต้องการจริงหรือ จะดีกว่าไหม ถ้าคุณซื้อสินค้าเหล่านี้ในราคาเดิมๆ แต่คุณมีโอกาสสร้างรายได้วันละ 1,000 ถึง 15,000 บาทต่อวัน พบคำตอบกับเราที่ห้างสรรพสินค้า และร้านสะดวกซื้อรูปแบบสหกรณ์ กับผมโค้ชปูวัทธิกร โท้เพชร และเครื่องมือการตลาดออนไลน์ที่สามารถทำงานแทนคุณถึง 91%